สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ วิวิทย์พินิจภาษานะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่หกนะครับ การพูดโน้มน้าวใจนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง อธิบายหลักการพูดโน้มน้าวใจได้ ข้อที่สอง สามารถพูดโน้มน้าวใจได้ อ้าว นักเรียนครับ ลองมาดูข้อความต่อไปนี้นะครับ วันนี้คุณดื่มนมหรือยัง อ้าว อันนี้โน้มน้าวใจให้เราดื่มนมนะครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอง อ้าว ภาพนี้โน้มน้าวใจให้เราออกกำลังกายนะครับ จงคาดหวังให้น้อย แล้วเราจะผิดหวังน้อยลง อ้าว นี่โน้มน้าวใจเป็นการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการโน้มน้าวใจนะครับ ซึ่งเราจะเรียนเรื่องความหมาย จุดมุ่งหมาย และหลักการโน้มน้าวใจนะครับนักเรียน อ้าว เราไปดูความหมายของการโน้มน้าวใจกันก่อนเลยนะครับ การโน้มน้าวใจนะครับ เป็นการพูดให้ผู้ฟังเกิดความไว้วางใจ เชื่อถือ ประทับใจในถ้อยคำของผู้พูด และมีความคิดเห็นคล้อยตามนะครับ อ้าว ต่อไปนะครับ เราไปดูจุดมุ่งหมายของการโน้มน้าวใจนะครับ จุดแรกเลยคือให้ปฏิบัติตามนะครับ จุดมุ่งหมายที่สองให้หลีกเลี่ยง และจุดมุ่งหมายที่สามให้ปฏิบัติต่อไปนะครับ มีทั้งหมดสามจุดมุ่งหมายนะครับนักเรียน เราไปดูตัวอย่างนะครับ จุดมุ่งหมายให้ปฏิบัติตามนะครับ อ่า ตัวอย่างมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านในใจนะครับ อ้าว สรุปเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้นะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ให้ปฏิบัติตามเรื่องอะไรครับ หน้านี้ อ้าว ให้เราอนุรักษ์ภาษาไทยนะครับ ซึ่งเป็นมรดกของชาตินะครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างต่อไปนะครับ นักเรียน ให้หลีกเลี่ยงนะครับ นักเรียน อ้าว เดี๋ยวครูให้อ่านข้อความนะครับ ใครอ่านเร็วอ่านได้นะครับ อ่านช้าก็กดหยุดก่อนนะครับ นักเรียน การพูดโน้มน้าวใจให้หลีกเลี่ยงเรื่องอะไรครับนักเรียน เรื่องการซื้อยาที่ร้านขายยามากินเองนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียนให้หลีกเลี่ยงไม่สมควรทำนะครับ อ้าว สำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูหลักการพูดโน้มน้าวใจกันต่อนะครับ ประการแรกเลยคือต้องกำหนดจุดมุ่งหมายนะครับ นักเรียน เมื่อกำหนดจุดมุ่งหมายแล้วต่อไปต้องค้นคว้าข้อมูลนะครับ หาข้อมูลมาให้มากที่สุดมาสนับสนุนคำพูดของเรานะครับในการโน้มน้าวใจ ข้อสามนะครับ ทำความรู้จักกับผู้ฟังนะครับ อ่า ผู้ฟังเป็นกลุ่มไหนนะครับ ต้องทำความรู้จักให้ดีนะครับ ประการที่สี่นะครับใช้เหตุผลประกอบนะครับอ้าวต้องมีเหตุผลนะครับจะได้น่าเชื่อถือนะครับและประการสุดท้ายนะครับใช้ภาษาที่สุภาพ สร้างสรรค์และเข้าใจง่ายนะครับนักเรียน นี่คือหลักการพูดโน้มน้าวใจนะครับ ต่อไปนะครับภารกิจโน้มน้าวใจนะครับเดี๋ยวจะมีภารกิจให้นักเรียน ฝึกพูดโน้มน้าวใจนะครับ มีทั้งหมดหกภารกิจนะครับหกหมายเลขนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนออกมาจับสลากนะครับใครจับได้หมายเลขอะไรก็พูดโน้มน้าวใจในหมายเลขนั้นนะครับ อ้าวเราไปดูนะครับว่าหมายเลขหนึ่งคืออะไรนะครับ หมายเลขหนึ่งคือมีความรู้ย่อมมีทางเลือกเสมอ หมายเลขสองลดน้ำหนักอย่างไรให้ถูกวิธี หมายเลขสามกินอาหารอย่างไรให้สุขภาพดี อ่าไปดูหัวข้อโน้มน้าวใจนะครับหัวข้อที่สี่นะครับ ลดใช้ถุงพลาสติกช่วยโลก ข้อที่ห้าอย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่า และข้อที่หกหยุดกลั่นแกล้งด้วยวาจานะครับอ้าวทั้งหมดหกหัวข้อนะครับนักเรียนจับได้หัวข้อไหนนะครับนักเรียนไปช่วยกันคิดนะครับในการที่จะพูดโน้มน้าวใจนะครับ อ้าวแล้วออกมาพูดให้เพื่อนฟังหน้าห้องนะครับนักเรียน อ้าวสำหรับ ท้ายสุดนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับคำไทยควรรู้นะครับวันนี้ขอเสนอคำว่ากระเพาะนะครับ กระเพาะเวลาเขียนต้องมีกอไก่รอเรือควบกล้ำด้วยนะครับนักเรียน กระเพาะหมายถึงอวัยวะภายในของคนและสัตว์รูปเป็นถุงนะครับนักเรียน อ้าวสำหรับวันนี้นะครับใครที่เรียนไม่ทันนะครับเราไปดูช่องทางการติดตามกันนะครับ สามารถติดตามย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube หรือเพจครูเจมส์ลพบุรีนะครับ อ้าวอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับกดไลค์ กดถูกใจกดติดตามนะครับให้ครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับนักเรียนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อๆไปนะครับท่ามกลางสถานการณ์โควิดนะครับวันนี้ก็เสียงจะแหบไปนิดนึงนะครับ อ้าวครูเจมส์ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ